จะเลือกซื้อเครื่องปั๊มนมจะเลือกแบบไหนดี และเครื่องปั๊มนมจะมีโหมดการใช้งาน แต่ละโหมดการใช้งานเนี่ยสำคัญอย่างไร สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ คุณแม่หลายท่านนะคะ อาจกำลังสงสัยว่าเวลาที่เราจะเลือกเครื่องปั๊มนมค่ะ จะต้องเลือกยังไงนะคะ แล้วเครื่องปั๊มนมค่ะ จะมีโหมดนั้นโหมดนี้แต่ละโหมดนี้ใช้งานยังไง แล้วก็มีความสำคัญอย่างไรบ้างค่ะ ในคลิปนี้ค่ะพี่กัลก็จะมาแนะนำค่ะ ห้า วิธีการนะคะ ในการเลือกเครื่องปั๊มนมค่ะ ที่ควรมีค่ะ พร้อมกับแนะนำโหมดเครื่องปั๊มนมแต่ละโหมดให้คุณแม่คุณพ่อรู้จักนะคะ ว่าแต่ละโหมดนั้นใช้งานอย่างไรค่ะ พร้อมกับแนะนำเครื่องปั๊มนมบูสต้าค่ะ เครื่องปั๊มนมนะคะ ที่ปั๊มนมได้นุ่ม ปั๊มนมได้เกลี้ยง ถนอมหัวนมค่ะ ให้กับคุณพ่อคุณแม่รู้จักกันค่ะ แต่ละรุ่นมีคุณสมบัติอย่างไร และมีจุดเด่นยังไงบ้างค่ะ ก่อนรับฟังค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลค่ะในการเลือกเครื่องปั๊มนมนะคะ ถ้าเราจะไปซื้อนะคะ พี่กัลบอกก่อนเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่จะต้องเลือกจากคุณสมบัติเด่นทั้งหมด ห้า ข้อดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกค่ะ พี่กัลแนะนำให้เลือกเครื่องปั๊มนมที่เป็นปั๊มนมไฟฟ้าแบบชนิดเต้าคู่ หรือการปั๊มนมพร้อมกันทั้งหมดสองเต้าค่ะ มีการศึกษาบอกว่าการปั๊มนมพร้อมกันสองเต้าด้วยเครื่องปั๊มนมไฟฟ้าจะทำให้ได้ปริมาณน้ำนมมาก น้ำนมออกได้ดีกว่าการปั๊มนมด้วยเครื่องปั๊มนมไฟฟ้าเต้าเดียว หรือการปั๊มนมด้วยมือ ข้อที่สองค่ะ แนะนำให้เลือกเครื่องปั๊มนมนะคะ ที่มีขนาดกรวยปั๊มให้เลือกค่ะ ยิ่งมีหลายขนาดยิ่งดีค่ะ เพราะว่ากรวยปั๊มนมมีผลต่อการไหลของน้ำนมนั่นเองค่ะ ข้อที่สามค่ะ เลือกเครื่องปั๊มนมที่มีโหมดการใช้งานนะคะ มากกว่าสองโหมดค่ะ ซึ่งนะคะโหมดการใช้งานนี้เดี๋ยวพี่กัลจะบอกอีกทีนะคะว่าสำคัญยังไงค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ เลือกเครื่องปั๊มนมที่มีแบตเตอรี่ในตัว ก็จะทำให้เราสะดวกในการใช้งานพกพาไปไหนก็ได้ และข้อที่ห้าค่ะ เลือกเครื่องปั๊มนมที่มีการรับประกันและบริการหลังการขายค่ะ เนื่องจากเครื่องปั๊มนมที่เราซื้อมานะคะ ไม่ใช่ราคาน้อยๆเนาะ ถ้าเราใช้แบบเครื่องปั๊มนมที่มีการรับประกันนะคะ เราก็มั่นใจได้ว่าถ้าเครื่องมีปัญหาเราสามารถส่งประกันหรือส่งเคลมได้นั่นเองค่ะทีนี้ค่ะ เรามาพูดถึงเรื่องโหมดเครื่องปั๊มนมค่ะ ทำไมพี่กัลต้องเลือกเครื่องปั๊มนมนะคะ ที่มีโหมดการใช้งานมากกว่าสองโหมดค่ะ เวลาที่เราปั๊มนมนะคะ เทคนิคในการปั๊มให้ได้น้ำนมมาก แล้วก็ปั๊มเกลี้ยงเต้าในหนึ่งข้อที่สำคัญที่พี่กัลแนะนำคุณแม่ค่ะ แล้วก็ได้ผลก็คือว่าให้สลับโหมดปั๊มนมนั่นเองค่ะ การสลับโหมดปั๊มนมนะคะ ก็จะกระตุ้นให้น้ำนมไหลดีขึ้น เพราะว่ามีการกระตุ้นจี๊ดนะคะ สลับกับการดูดค่ะ ถ้าฟังดูแล้วจะคล้ายกับการดูดของลูกค่ะ สังเกตว่าเวลาที่ลูกดูดเต้านมแม่ลูกจะดูดแบบเร็วๆถี่ๆค่ะพอสักพักหนึ่งนะคะ เขาก็จะดูดช้าๆลึกๆค่ะ อ่า อันนี้แหละค่ะที่เครื่องปั๊มนมอย่างน้อยก็ควรมีสองโหมด คือโหมดกระตุ้นและโหมดดูดค่ะ และถ้าจะให้ดีเครื่องปั๊มนมก็จะต้องมีโหมดนะคะ รีดน้ำนมและโหมดที่ทำให้ก้อนในเต้านมนะคะ หายไปได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละโหมดเครื่องปั๊มนมค่ะ มีโหมดอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ใช้งานยังไงสำคัญยังไงนะคะ โดยวันนี้พี่ก็จะมาแนะนำนะคะ โหมดเครื่องปั๊มนมนะคะ ของเครื่องปั๊มนมบูสตร้าค่ะอ่านะคะว่ามีโหมดอะไรบ้างค่ะ แล้วก็ใช้งานยังไงค่ะ เรามาดูที่โหมดแรกค่ะ หมวดที่หนึ่งค่ะ หมวดนวดกระตุ้นค่ะ หรือหมวดกระตุ้นน้ำนมค่ะ หมวดนี้นะคะ จะทำงานคล้ายกับการกระตุ้นจี๊ดค่ะ ให้มีการผลิตน้ำนมและการหลั่งของน้ำนมค่ะ คล้ายการดูดของลูกแบบถี่ๆค่ะ เดี๋ยวพี่กัลจะเปิดให้ดูนะคะ เอ่อ ได้ยินไหมไม่รู้เนาะ เดี๋ยวพี่กัลให้ดูและการสัญลักษณ์ของโหมด Brusta ค่ะ ก็จะเป็นหยดน้ำหนึ่งหยดนะคะ ก็จะมีการดูดจุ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 ดอย่างเงี้ยค่ะ เป็นโหมดกระตุ้นน้ำนมนั่นเองค่ะอ่านะคะ โหมดที่สองค่ะ โหมดปั๊มนมหรือโหมดดูดน้ำนมนั่นเองค่ะ โหมดนี้สำคัญมากในการทำหน้าที่ระบายน้ำนมออกจากเต้าคุณแม่ค่ะ คล้ายการดูดของลูกนั่นเองค่ะ โหมดนี้นะคะจะสังเกตว่านะคะ อย่างของเครื่องปั๊มนม Brusta นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นการดูดช้าๆนะคะ ลึกๆนะคะ จืดจืดอย่างนี้นะคะอ่าต่อไปค่ะ โหมดที่สามค่ะ โหมดรีดน้ำนมค้างเต้าค่ะ คุณแม่ที่ปั๊มนมนะคะ บ่อยครั้งจะประสบปัญหาน้ำนมออกไม่เกลี้ยงเต้า จนทำให้เกิดปัญหาท่อน้ำนมอุดตัน ซึ่งเมื่อไหร่ที่เราปั๊มนมไม่เกลี้ยงเต้าค่ะ จะทำให้เราได้น้ำนมน้อย น้ำนมก็จะผลิตน้อย แล้วก็อาจจะเกิดปัญหาท่อน้ำนมอุดตัน จนถึงเต้านมอักเสบได้ค่ะ ดังนั้นค่ะ เครื่องปั๊มนมพี่กัลจึงแนะนำว่าควรมีโหมดนี้เข้าไปด้วยนะคะ โหมดรีดน้ำนมค้างเต้าค่ะ ที่จะทำให้น้ำนมของคุณแม่เกลี้ยงเต้าค่ะ ของเครื่องปั๊มนม Brusta นะคะ ก็จะเป็นจังหวะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่กัลทำให้ดูค่ะ ซึ่งของเครื่องปั๊มนม Brusta นะคะ ก็จะเป็นจังหวะจืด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 นะคะ ต่อไปมาเป็นโหมดสุดท้ายนะคะ โหมดที่สี่ค่ะ โหมดสลายก้อนน้ำนมอุดตันค่ะ โหมดนี้ดีมากๆค่ะ เพราะว่าบ่อยครั้งคุณแม่จะมีปัญหาก้อนในเต้าค่ะ หรือว่าท่อน้ำนมตัน เป็นไตในเต้านมนะคะ อันนี้คือท่อน้ำนมตันนะคะ ถ้าเราใช้โหมดนี้ก็จะช่วยให้ระบายน้ำนม แล้วก็สลายก้อนท่อน้ำนมอุดตันได้ค่ะ ซึ่งนะคะ ลักษณะของการทำงานของโหมดนี้นะคะ ของเครื่องปั๊มนม Brusta นะคะ อ่า จะเป็นเป็นการดูดช้าๆ ลึกๆนะคะ เพื่อให้สลายก้อนไตในเต้านมของคุณแม่นั่นเองค่ะ รู้จักโหมดเครื่องปั๊มนมกันไปแล้วนะคะ ว่ามีโหมดอะไรบ้างสำคัญยังไงค่ะ ต่อไปค่ะ พี่กัลจะมาแนะนำให้คุณแม่รู้จักกับเครื่องปั๊มนม Brusta ค่ะ สามเครื่องข้างหน้านี้ของพี่กัลค่ะ เครื่องปั๊มนม Brusta นะคะ เครื่องปั๊มนมนะคะ ที่ช่วยถนอมหัวนมคุณแม่นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นค่ะอ่าเริ่มจากรุ่นนี้ก่อนเลยนะคะรุ่นนี้นะคะ รุ่น Miracle ทู Passport ค่ะอ่าเดี๋ยวจะบอกคุณสมบัติอีกทีนะคะ รุ่นที่สองค่ะ เป็นรุ่นนี้ค่ะ เห็นเล็กๆ น่ารักแบบนี้เห็นไหมคะ รุ่น Miracle Go ค่ะ และรุ่นที่สามค่ะ รุ่นนี้ค่ะนะคะ รุ่น Miracle X ค่ะ รุ่นนี้นะคะ ซึ่งเครื่องปั๊มนม Brusta ทั้งสามรุ่นนี้นะคะเป็นเครื่องปั๊มนมไฟฟ้าแบบปั๊มคู่ หรือปั๊มพร้อมกันทั้งสองเต้า ตรงกับคุณสมบัติข้อแรกที่พี่กัลแนะนำว่าควรมีนะคะ เป็นเครื่องปั๊มนมที่มีแบตเตอรี่ในตัวทั้งสามตัว น้ำหนักเบา พกพาง่ายนะคะ รูปร่างกระทัดรัดค่ะ พกพาสะดวกสบายค่ะ เสียงการทำงานนะคะ เวลาที่แม่ปั๊มนมนะคะ ก็ค่อนข้างเบาค่ะ ไม่รบกวนคนข้างๆค่ะ มีโหมดการใช้งานนะคะ เป็นโหมดปั๊มนมอัจฉริยะด้วยกันทั้งหมดนะคะ สี่โหมดทุกเครื่องค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยโหมดกระตุ้นน้ำนม โหมดปั๊มน้ำนม โหมดรีดน้ำนมค้างเต้า และโหมดสลายก้อนน้ำนมอุดตันค่ะ ที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะนะคะ เครื่องปั๊มนม Brusta ค่ะ นอกจากนี้เครื่องปั๊มนม Brusta นั้นยังเป็นเครื่องปั๊มนมที่มีรอบดูด แรงดูดที่คล้ายการดูดของลูกน้อยค่ะทำให้น้ำนมออกดีค่ะ เป็นเครื่องปั๊มนมที่ถนอมหัวนมคุณแม่ มีบริการหลังการขายและรับประกันนาน หลังจากซื้อไปใช้งาน สอง ปีค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวพี่กัลจะบอกว่าจุดเด่นของเครื่องปั๊มนม Brusta นะคะ แต่ละรุ่นเนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้าง เพื่อเป็นข้อมูลให้คุณแม่ตัดสินใจในการสั่งซื้อค่ะ รุ่นแรกค่ะรุ่น Miracle ทู Passport ตัวนี้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะก็มีโหมดการทำงานนะคะ โหมดปั๊มนมนะคะ สี่โหมดอัจฉริยะนะคะ เหมือนกับทุกรุ่นค่ะ แล้วก็ปั๊มนมได้ดีนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานครบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเขาจะมีปุ่มพอสนะคะ หยุดการทำงานค่ะ คุณแม่สามารถปั๊มนมแล้วก็หยุดการปั๊มนมได้เพื่อไปทำภารกิจอื่นชั่วคราวค่ะ แล้วก็กลับมาปั๊มนมให้ต่อเนื่องเหมือนเดิมได้ค่ะ ต่อไปค่ะเป็นเครื่องรุ่นที่สองนะคะ ตัวนี้ค่ะ Miracle Go ตัวนี้เองนะคะ โดยนะคะ เครื่องนี้นะคะ ถ้ามองอย่างนี้คือเห็นเด่นชัดจุดเด่นของเขาคือรูปร่างที่เล็กนะคะ น้ำหนักเบาที่สุดค่ะ คืออยู่ที่ สองร้อย กรัมหรือประมาณ สอง ขีดค่ะ เบามากจริงๆค่ะ มาพร้อมกับดีไซน์ที่ทำให้เราพกพาไปได้ทุกที่สะดวกสบายนะคะ คุณแม่สามารถพกแบบคล้องคอไปไหนไปกันได้ทุกที่เลยค่ะ ดีไซน์ก็ทันสมัยนะคะ เรื่องของการทำงานค่ะ ก็มี สี่ โหมดอัจฉริยะนะคะ เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ตรงที่ Miracle Go เนี่ยเขาสามารถปรับระดับนะคะของโหมดการทำงานนะคะ ทั้ง สี่ โหมดนะคะ ได้ถึง เก้า ระดับค่ะ เช่นนะคะ คุณแม่สามารถปรับโหมดกระตุ้นค่ะ เลเวลได้ถึง เก้า เลเวลนะคะ ก็คือจากเบาสุดจนถึงแรงสุดได้เลือกเอาที่แบบว่าคุณแม่รู้สึกจี๊ดแต่ไม่เจ็บหัวนมนะคะ ก็ปรับได้ตามความสะดวกของคุณแม่ค่ะ ก็จะเป็นการถนอมหัวนมด้วย แล้วก็เป็นการทำให้มีน้ำนมออกเยอะขึ้นค่ะ หรือโหมดรีดน้ำนมค้างเต้าแบบนี้ค่ะ คุณแม่ก็ปรับได้ถึง เก้า ระดับเลยทีเดียวค่ะ นอกจากปรับระดับนะคะของแต่ละโหมดแล้วนะคะ สามารถปรับความถี่ค่ะของรอบดูดด้วยนะคะ ซึ่งการปรับระดับความถี่นะคะ มีความสำคัญยังไงนะคะ ถ้าคุณแม่ปรับนะคะ เป็นถี่ช้าๆค่ะ คุณแม่ก็จะรู้สึกจี๊ดมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าปรับแบบรอบถี่แบบเร็วๆนะคะ ก็จะรู้สึกสบายหัวนมนะคะ แล้วก็ไม่เจ็บหัวนมค่ะ ลองดูว่าชอบกันแบบไหนนะคะ และนะคะ เครื่องปั๊มนม Miracle Go ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับปุ่มทัชสกรีนค่ะ ทันสมัยยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ ต่อไปค่ะมาดูนะคะ เครื่องรุ่นที่สามค่ะ เครื่องรุ่นที่สามตัวนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องที่แบบบอกเลยว่าเหมาะกับคุณแม่ที่ปั๊มล้วนปอบคุณแม่ที่ใช้งานหนักนะคะ ก็คือเครื่องปั๊มนม Miracle X ตัวนี้เลยนะคะ รูปร่างก็จะมาแบบดีไซน์ทันสมัยมีที่จับแบบนี้ค่ะ อ่าสามารถจับยกอย่างนี้ได้นะคะ ก็จะสะดวกขึ้นเนาะรุ่นนี้นะคะมีความแตกต่างจากสองรุ่นที่ผ่านมาเพราะมีมอเตอร์การใช้งานถึงสองมอเตอร์ค่ะยังไงคะพี่การมอเตอร์การใช้งานสองมอเตอร์มอเตอร์การใช้งานสองมอเตอร์เนี่ยทำให้คุณแม่สามารถปรับแรงดูดนะคะรอบดูดนะคะได้แตกต่างกันสองเต้าค่ะหมายความว่าเราไม่จำเป็นจะต้องปั๊มจังหวะเดียวกันทั้งสองเต้าแล้วมันดียังไงคะพี่การคือจะบอกว่าจากปัญหาเนาะเวลาที่พี่กันเจอถ้าคุณแม่ประสบปัญหาหัวนมแตกข้างใดข้างหนึ่งค่ะแม่ก็จะต้องปรับเครื่องปั๊มนมเนี่ยเบาลงพอเบาลงปุ๊บไอ้ข้างที่ปกติที่ไม่ได้เจ็บเนี่ยมันก็ไม่ออกไปด้วยทำให้กลายเป็นเกิดปัญหาทั้งสองเต้าค่ะหรือเวลาที่คุณแม่ให้ลูกดูดนมไปเต้านึงแล้วนะคะน้ำนมก็จะค่อนข้างจะหมดแล้วนะคะแล้วทีนี้แม่มาปั๊มนมข้างที่ไม่ได้ปั๊มนมนะคะยังต้องการการกระตุ้นจี๊ดแล้วก็การดูดน้ำนมนะคะแต่อีกข้างหนึ่งที่ลูกดูดแล้วเราต้องการการรีดน้ำนมค่ะเราก็สามารถปรับให้มันแตกต่างกันได้นั่นเองค่ะทั้งสองข้างค่ะซึ่งบอกเลยว่าดีมากๆค่ะเครื่องปั๊มนม Miracle X ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องปั๊มนมนะคะที่สามารถปรับทั้งนะคะรอบดูดนะคะหรือความถี่นะคะได้นะคะเลือกได้ตามที่คุณแม่ชอบเลยนะคะแล้วก็ปรับระดับนะคะแรงดูดได้ถึงเก้าระดับนะคะทุกโหมดการใช้งานค่ะเช่นคุณแม่จะใช้งานโหมดรีดน้ำนมค้างเต้าคุณแม่ก็สามารถปรับได้ถึงระดับที่เก้าค่ะเครื่อง Miracle X ตัวนี้นะคะก็ยังมีปุ่มการใช้งานเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ กดนิดเดียวติดเลยนะคะปรับระดับอะไรก็ง่ายค่ะดีไซน์สวยนะคะทันสมัยอย่างที่พี่กันบอกนะคะและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญค่ะมีปุ่ม pause นะคะแต่ไม่ใช่เป็นปุ่ม pause ที่หยุดการใช้งานพร้อมกันสองเต้าค่ะมีปุ่ม pause แยกค่ะสามารถหยุดการทำงานนะคะเต้าใดเต้าหนึ่งได้นั่นเองค่ะเช่นค่ะถ้าคุณแม่ปั๊มนมหลังลูกดูดนะคะข้างที่ลูกดูดไปแล้วเนี่ยเราอาจจะปั๊มแค่สิบนาทีค่ะพอน้ำนมเกลี้ยงเต้าคุณแม่ก็หยุดการทำงานได้เลยค่ะเหลือแต่ข้างที่ลูกไม่ได้ดูดเนี่ยคุณแม่ก็ปั๊มต่อไปได้ค่ะหรือนะคะคุณแม่อาจจะหยุดข้างที่ลูกไม่ได้ดูดเพราะว่านมเต็มขวดแม่สามารถหยุดเพื่อไปเทแล้วก็กลับมาปั๊มต่อได้ค่ะข้างที่ปั๊มอยู่ก็ไม่จำเป็นต้องหยุดนะคะแบบนี้สะดวกมากๆค่ะแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ต้องการปั๊มนมข้างใดข้างหนึ่งเราหยุดได้นะคะยิ่งดีเพราะจะไม่เป็นการทรมานหัวนมแล้วก็การปั๊มนมโดยไม่จำเป็นค่ะ ฟังจบแล้วก็อยากจะซื้อทั้งสามเครื่องเลยใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวก่อนค่ะสำหรับลูกเพจแล้วก็ YouTube พี่กันนะคะพี่กันมีคำแนะนำดีๆมาให้อีกนะคะว่าสรุปแล้วเครื่องปั๊มนมรุ่นไหนเหมาะกับใครบ้างนะคะอ่าเริ่มจาก Miracle ทู Plus Plus ตัวนี้เลยนะคะเครื่องนี้ก็จะเหมาะกับคุณแม่ที่แบบปั๊มนมอยู่ที่บ้านนะคะชอบการทำงานที่สะดวกสบายใช้งานง่ายค่ะปุ่มเป็นแบบปุ่มกดนะคะก็ให้เลือกใช้เครื่องปั๊มนมแบบนี้ค่ะอาจจะเป็นเหมาะกับคุณแม่ที่แบบว่าเออลูกดูดเต้านมด้วยแล้วก็ปั๊มนมเพื่อมีสต็อกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะก็เหมาะกับรุ่นนี้นะคะต่อไปค่ะเป็นเครื่อง Miracle Go นะคะตัวนี้นะคะเหมาะกับคุณแม่ที่แบบเป็นสายทำงานนะคะเน้นการพกพาที่แบบสะดวกสบายค่ะหรือว่าคุณแม่ที่อยู่บ้านแล้วแบบไม่อยากพกเครื่องปั๊มลำบากนะคะก็สามารถใช้ Miracle Go เนี่ยคล้องคอค่ะแล้วก็ปั๊มนมไปด้วยแล้วก็ทำกิจวัตรประจำวันในบ้านอย่างอื่นไปด้วยล้างขวดนมไปด้วยนะคะ กินข้าวไปด้วยอะไรเงี้ยแบบสบายๆชิลๆค่ะเหมาะกับคุณแม่แบบสายแฟชั่นนิดนึงนะคะและเครื่องที่สามค่ะ Miracle X นะคะตัวนี้ค่ะเหมาะกับคุณแม่นะคะที่แบบเป็นแม่นักปั๊มเป็นแม่ปั๊มนมมืออาชีพต้องการทำสต็อกมากๆค่ะหรือคุณแม่ที่บางครั้งลูกไม่ได้ดูดเต้านมค่ะพี่กันก็แนะนำเครื่อง Miracle X ตัวนี้นะคะซึ่งนะคะเป็นเครื่องปั๊มนมนะคะที่ช่วยแก้ปัญหาต่างๆได้ให้กับคุณแม่นะคะแล้วก็ตอบโจทย์ทุกการใช้งานค่ะแนะนำค่ะค่ะก็จบลงแล้วค่ะสำหรับคลิปนะคะการเลือกเครื่องปั๊มนมนะคะเทคนิคห้าข้อที่พี่กันนำมาฝากโหมดเครื่องปั๊มนมนะคะแต่ละโหมดสำคัญยังไงให้คุณแม่จะได้นำไปใช้กันดูนะคะว่าตัวเองเหมาะกับโหมดไหนนะคะเวลามีปัญหาเกิดขึ้นต้องใช้โหมดไหนค่ะและนะคะการแนะนำเครื่องปั๊มนมบูสต้าให้กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะซึ่งเครื่องปั๊มนมบูสต้าบอกเลยนะคะเป็นเครื่องปั๊มนมที่ปั๊มได้นุ่มเกลี้ยงเต้าถนอมหัวนมนะคะได้เป็นอย่างดีค่ะที่สำคัญนะคะพี่กันชอบคือบูสต้าเนี่ยก็จะมีกรวยปั๊มนมให้เลือกหลายขนาดเลยค่ะหากคุณพ่อคุณแม่นะคะสนใจข้อมูลเพิ่มเติมต้องการสั่งซื้อนะคะสามารถติดตามไปได้ที่เพจของบูสต้าตามนี้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่กันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ